สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์และทองคำนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสาม มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ และสามารถที่จะยืนนะครับตัวของ trend line กรอบขาลงได้นะครับผม ถือว่ามาดีนะครับ ถือว่ามาดีนะครับ ก็ยืนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนะครับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับผม และก็ย่อลงมานะ ย่อลงมาทิ้งดิ่งลงมา แล้วก็มาที่ หนึ่งสองสามศูนย์สอง เนี่ย แล้วก็เกิดการ หลุดกลับขึ้นไปนะครับผม หลุดกลับขึ้นไปตอนนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งสองหกหกศูนย์ นะครับผม ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปและยืนที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ เข้าซื้อทันทีเลย นะครับ และให้ไปรอ take profit ที่ หนึ่งสาม ห้าสองหนึ่ง คือตรงนี้นะครับผม คือตรงนี้ ก็แนะนำว่าให้ดูนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับผม คือว่ายืนแถวนี้ได้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ ก็แถวนี้ด้วยนะครับ แถวบริเวณ หนึ่งสาม เอ่อ แปดสองห้า แล้วก็ หนึ่งสาม ห้าสองหนึ่ง นะครับ คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปตรงนี้แล้วไม่เบรกหรือว่ายืนไม่ได้เนี่ย ก็จะร่วงลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย ราคาจะลงต่อมาที่ หนึ่งสองศูนย์หกสอง แล้วก็ลงต่อมาที่ หนึ่งหนึ่งหกสี่เจ็ด ไอ้หกเจ็ดสี่ ตามลำดับนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วจะเข้าซื้อก็ตอน เบรกตรงนี้ได้นะครับ จะขายก็ตอนขึ้นไปตรงนี้แล้วไม่เบรกก็ short ลงมาแค่นั้นเอง นะครับผม ถ้าหลุด หนึ่งสองสามศูนย์สอง ก็ short เพิ่มนะครับ ประมาณนี้สำหรับยูโร มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์ตอนนี้ถือว่าราคาเนี่ยก็มีการขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ราคายังไม่เบรกตัวของกรอบข้างบนนี้นะครับ ผมได้บอกไว้ว่า ถ้าราคาขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ และไม่เบรกเนี่ย ก็มีการย่อลงมาเนี่ย คุณก็เข้า short ซะ นะครับ เข้า short แล้วก็นะครับ ดูว่าราคาเนี่ยนะครับ จะหลุดแนวรับที่ หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์ศูนย์สอง ได้หรือไม่นะครับ ถ้าหลุดลงมาได้อีกแล้วนะครับ จะลงต่อมาที่ หนึ่งจุดสองสาม สามสี่เจ็ด นะครับ และลงต่อมาที่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ สองแปดเจ็ด ตามลำดับนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ายืนที่ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ ได้นะครับ ราคาจะขึ้นไปต่อที่ หนึ่งจุดสอ หกหนึ่งสามห้า นะครับผม เพราะฉะนั้นการซื้อนะครับต้องลุ้นว่าถ้าหลุด หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์สอง ได้นะครับค่อย short ลงมาหรือว่าหลุด หนึ่งจุดสองสี่ห้าศูนย์ เลยนะครับเริ่ม short ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นเส้นที่รองรับตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็ลงมาตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้ก็หลุดได้ก็ take profit ข้างล่างนี้นะครับตามลำดับนะครับผมแต่ถ้ายืนที่ ตรงนี้ได้ค่อยซื้อตามนะครับซื้อตามก็ไปปิดที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ตรงเนี้ยก็จะมาเชื่อมโยงกับตรงนี้อีกทีนึง นะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแต่ให้เน้นคือตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับยังเป็นขาลงอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องลุ้นว่าให้ยืนให้ได้ค่อยซื้อละกันนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้แล้วขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งและ ไม่เบรกก็ให้ short ลงมา stop loss ข้างบนนี้ซะนะครับข้างบนนี้ นะครับข้างบนนี้โอเคประมาณนี้สำหรับปอนด์มาดูต่อที่ทองคำกันบ้างนะครับทองคำตอนนี้ถือว่าราคาเนี่ยนับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมถ้าราคาเนี่ยมีการขึ้นมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม อีกครั้งหนึ่งหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับให้ลุ้นเลยว่าต้องยืนที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า อย่างเดียวนะครับ หนึ่งเจ็ดหกสาม หกสี่ เนี่ยไม่เอานะครับเอา หกห้า นะครับ หกห้า อย่างเดียว นะครับยืนได้ ถึงจะซื้อตามนะครับและให้เน้นซื้อสำหรับคนที่ มีสถานะที่ซื้อมาก่อนอยู่แล้วนะครับซื้อมาข้างล่างนี้แล้วเนี่ยสะสมมาแล้วคุณไม่ยอมขายเนี่ยคุณก็รอให้มันยืนแล้วคุณซื้อตามนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีสถานะเลยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อ ก็ซื้อได้ นะครับก็ซื้อได้แต่ นะครับ ให้มี stop loss ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ นะครับผมให้มี stop loss ที่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ ถ้านะครับ เกิดว่าขึ้นไป หนึ่งเจ็ดหกห้า แล้วไม่เบรกเนี่ย มีการย่อลงมาคุณ short ไปคุณ short ทันทีเลย นะคุณ short ไป นะคุณ short และคุณก็มี stop loss ข้างบนซะ นะครับเป้าหมายที่คุณ short ลงมาแล้วคุณ take profit อันแรกคือ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ นะครับผมถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดสี่สี่ ลงมานะครับจะลงต่อมาที่ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด นะครับและก็จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด คือตรงนี้นะครับผม คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เนี่ย ให้มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันคือฐานเนี่ย เนี่ยที่มันสะสมแรงเนี่ย สะสมแรงแถวเนี้ยแล้วตอนที่มันเบรกคือมันเบรกช่วงนี้พอดีนะครับและฐานที่มันเบรกคือฐานตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ให้เฝ้าระวังไว้ให้ดีอย่าชะล่าใจ นะผมถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ลงต่อมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ นะครับผมคือตรงนี้เออหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า นะครับคือแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับผมจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแรงซื้อมันมาอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ลงมา อย่างที่บอกไป มันก็จะมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็ยืนได้ก็ซื้อตาม นะครับซื้อตามก็เป้าหมายคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม แล้วก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้บอกไปว่าคือมันมันมองขึ้นอ่ะ มันมองขึ้นก็คือมองขึ้นนะครับ ใครที่คิดว่า มองแบบเดียวกันนะครับ ก็ซื้อไว้ตอนที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ย ก็ถือว่า <coughs> โชคดีไปนะครับ โชคดีไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มองขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็มี stop loss ซะนะครับ stop loss ที่สำคัญคือจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับผมประมาณนี้สำหรับทองคำและ สอง คู่ เจอกันใหม่วันพุธสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะเทรด Gold Spot นะครับ หรือจะ Forex นะครับ ค่าเงินนะครับ กับโบรก ATFX นะครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ถือว่าเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยในระยะหนึ่งแล้ว และก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะครับผม ตัวของ ATFX ก็ถือว่าเป็นโบรกที่นะครับค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับผม และก็ผมก็ทำงานกับโบรกนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านที่เทรดกับโบรกอื่นอยู่ และอยากจะลองเปลี่ยนโบรกดูนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ และก็นะฝากเพจหมีดาวทองคำไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เปิดบัญชีกับผมนะครับ กับโบรก ATFX และผ่านผมนะครับ ผมจะให้เข้ากรุ๊ปไลน์หมีดาวทองคำฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมและก็ไม่มีค่าบริการนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการวิเคราะห์นะครับและนะครับเพจหมีดาวทองคำนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ